อ่อมหวายแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ตอนแรกน้ำมีใหญ่เคี้ยวเด้อพี่น้อง
วายอะไรวายวายหมากนะ
น้ำยานางขุนๆพี่น้องนี่นี่นี่ ใส่ไก่ ใส่ไข่เครื่องตัวพี่น้อง
แกง
โอ้ยตีนเลย
ตีนหักลายตีนเด้อพี่น้องเด้อสีตีนพี่น้องกัน
เอามาแต่ใส่ <laughs> เอามาแต่ใส่คือลายตีนแท้
ตีนผลายไก่ไก่ตัวเดียวไป
โตมีสี่ตีน
เออสี่ตีนพี่น้อง
จะพอมันจังตายเนาะมันบ่คือบ้านคือเมือง
อ้าวอ้อนอย่างตาย
มันคือไก่พม่า
แกงหวายพี่น้อง
อืม
ผู้แกงแม่น
สบายดีพี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เกี้ยวหอมไว้ตอนแรกพี่น้องเขาซ้ำมีมาขี้น้ำกันแซ่บๆเด้อ
แม่ใหญ่เขียวพี่น้อง
โอ้
เหยียบพริก
นำยาย่างเขียวๆเนาะ จะหน่อยแล้วจะหน่อยแล้วขาเอา
หำ ลูกแหลนดูหำ
โอ้ อัดปีดีๆเด้ออัดปีดีๆเด้อ
จบไปนะ
ตัวแม่ใหญ่เงื่องแต่เศร้าพี่น้องเอ้ยป้าเอ้ยเจ้ารอถ่ายกินอมไว้เฮาเด้อตอนสวยเด้อสวยไปได้เจ้ากระถากินเด้อแม่ใหญ่เคี้ยวอ่ะ
อืม เพิ่นว่า
แม่ใหญ่เคี้ยวนี่แหละว่า
<laughs> เจอเจอเจอสมผักเสียนบ่
บาดเจ้าเรามาขายสดผักเสียงพี่น้อง
ผู้ใดผู้ใดมาขายน่ะ
เมียต่อซื้อซีบูบะนั่น
เออ
งอยปัง
เขาถามอีอีไผมาขาย ผู้คั่นเป็นได้เขาเจ้าใส่หมวกหมอเฮาบ่เห็นหมอว่า
มาเจอสมผักเสียหน่วยกินสมผักเสียสนะแล้วบอกออมหัววายพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืม
พอเขามาลึงตึงยังสิมาออมวายอีก
หัก หักเล่าอันน่ะก็แซ่บไปเนาะเราเฮ็ดสมผักเสียนน่ะเนาะ
อืมมันสมโพธิแม่เฒ่ากินน่ะนะ
เจ้ามันสมโพดบ่
สมโพธิแล้วแม่เฒ่ากินสมบ่ได้ ถ้ามันมันนะแค่นี้
อืม
ป้าป้า ผู้ศาสตร์ เตรียมกินข้าว
ตั้งวงกินข้าวพี่น้อง บ่าวงามพี่น้องนางหัวเอิกๆอยู่รถเข็นบ่ คันแม่ใหญ่เคี้ยวแกงนะพี่น้องแซ่บพี่น้องเอ้ย
หนกปลาล่างใส่อีกพี่น้อง
คือบ่ใส่เครื่องปรุงมันนี่ ว่าวันนี้นะแกงวายนี่
บ่ทันหอนยามใส่เฮ้ยเจนวด
เออ
ฮอดขั้นตอนไปมั่นก่อน
ไปทีละขั้นตอนบ่
หากับขั้นตอนเอาไว้ลงเจ้ ขันโมสิโป้งแล้วแม่ต้นนั่นแหละไว้สุกก่อน
มาถ่ายไกลกันอยู่เลย
หือ
มันเห็นอยู่นะ
เออมันจังเห็นเบิดทุกมุม
เออ ซีมก่อนพี่น้องเอ้ย
เพื่อนนอนอักหลักอักหลัก
กูว่าแม่งน่ะขึ้นไปเห็ดวิอยากกูเลยจะมาเผาล่า
ถึงป้านมาเต้ เต้นอนเด้
มาเพราะว่า ปีนไปทางใหม่ซะ
แล้วจงไว้ยังไม่กี่ตู่ไม่เจ้าก็บ่ใส่เบิด
น่าจะใส่ลูกเจ้าไฟสิออมไว้ให้กินเนาะก็ขึ้นไปก็ได้
แบบนี้เป็นอ่อนวายสีหาอ่อนไหว
มันสิบ่มีผู้ออมไว้ให้กินได้นี่
คัน ได้ข่าวจากสอบนาง โอ้หน้ามันก็งามอยู่ติซะเนาะนี่ นี่ร้อยปลายพู้น
ถามกล้องแม่เด้อ องค์หญิงเอ้ย
พอดีเพิ่นว่ากูโตบ่เสือจะซื้อมาให้นะ
อืมอืมอืม
อืมใส่ใส่พอดีงามบ่
พอดีผู้หนึ่งใหญ่กว่าและใหญ่แน่
มันก็หีบสีบคือกันน่ะบ่หรือว่าตัวหนึ่งคอบ่วง
บอกตัวนี้ซบนะ
อืม หางามเบอร์สองมันคนตัวน้อยมันใส่ตัวใหญ่น่ะมันคือแหละ มันเฮ็ดตรงหน่วงอยู่ เหม็นยังมาบัดนี้สิมันคือกลิ่นขี้แท้
กินขี้หมูป่ะจ้าน่ะ
จัก รถไผ
ขี้หมูมาแต่ใต้ กินหมดทุกใต้กินน้ำกินนัว อืม
รถไผ
รถไฟนะ
จักแล้วรถตู้หึมๆมาน่ะ
เป็นบรถไฟเป็นนะ
ก็คือรถพ่อเฒ่าซีบ่ เขาสิแม่น
รถไฟเข้ามาขี่ลงมา มาตรงนี้กันดอก
ยังเนื้อผ้าอยู่ในนางไว้บ่ทันสุก
อืม ใส่หมักอื้อนำบ่แม่เฒ่า
บ่บ่บ่
คือเหลืองๆแม่นหยังซี้นไก่หนังไก่
นางไก่
ถ้าเอาแกงหวายเด้อนี่พี่น้องแม่เขียว เอามื้อให้
เออเวียนมาก
มี สองหน่วยหา
เออเวียดมาน่ะ
งาน
สองหน่วยหาบ่แม่
อืม
บ่น่าบ่
ยังไงนะ บางหน้าแม่แล้ว ระเบียด
อืม
สบายดีสบายดี นี่ใส่อาหารทะเลเนาะ
เห็นยังเขาจะมาจอดเขาจะมาจอดอีบ่ เออบ่เขาจะมาจอดอีบ่
เอาผักลงแล้วพี่น้อง
มีแต่เทกับเทใช่ป่ะเข้มสลับจ้ะ
ตำแตงบ่
ทำแตง
อืมพี่น้องหอมถุยๆโอ้จำพ่อมีเงิงจะมื้อนี้กูบ่เฮ็ดแนวกินดอกเพิ่นว่า จะว่าของแกงหวานนี่บ่จักมันบ่แกงเช้ามันหั้นสิแกงแลงเชียวบ่จัก <laughs> กูบ่เฮ็ดแนวกินดอกว่าซั่นว่าเฮาสิมากูมีแนวกินแล้วแหละว่าซั่น
เพิ่นว่า
เออ
เอาตำหมักแตงให้เพิ่นอีกเลยสิไปแต่หัวเนาะ
<laughs>
แต่ตำหมักแตงงาม
เอามาหยังเราก็สิว่าแล้วในเรือนนี่ก็มีกูอยากกูก็ตำกินแหละเราอะ
ได้ กินแกงไว้บ่กินได้เถื่อเนี่ย
<laughs>
คนนี้ หน่อยเอาออกมากามันสุก
เอาเลย มักหน้ามันไม่สุกใช่ปะ
มามามา
ใส่น้อยเดียวหนึ่งก็ได้
นอนทึ่งแล้วมาแรง
หอมเด้ยายเขียวเอ้ย
หอมหุยหุยบ่
อืม
อาหารแซ่บบ้านเราพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เพิ่นก็ขายเบิดบ่
เบิด
โอ้ขายดีอีหลี
ยัง ยังจะถวยเป่า
อืม
หมอเป่าอ่ะ จิ้ม
ทำล้างมือลูก
จางหรือเค็ม
พอแล้วไหมคะ
พอบ่
อืม
ล้างมือลูกกินข้าวลูก
เป็นนัวได้พอบ่
อืมพอแล้วเฮา
อืมบ่บ่บ่นักหน่อยนะบ่มันหนักแห้ง
เออคันว่าคันคันผู้บ่มักเค็มน่ะพอดี
อืม
ชิมเบิ่งดูปากเจ้า เจ้าเจ้ายังว่าจางบ่จัก
ห้อยมีข้าวจะกินปุ๊กแหน่แล้วกู
โอ้ยอันที่จะกินลายก็จะปลูกลายแล้วแบ่งกินโลดบ่ต้องกินน้ำหมู แต่ไปเอาปากเจ้าน่ะบ่มีใครกินน้ำได้ดอก
เอากับยายเงิงเลยเนาะ
อืม
เดียวกันเลยอืม
เอื้อยกับน้องได้เรื่องอยู่ดอก
อืมเรื่อง
เนี่ยนั่นแหละกระเพาะเอ๊ะเอ๊ะเจ้านั่นกระบวมแผ่นหลังตาย
บ่แม่น
อืม
กินอันนั้นคู่มื้อ
ปลาแดกมันอยากแย่ขนาดตองยังอยากแย่น้องปลาแดกปลาซิวเด้
เฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับบักพริกกินเค็มลายมันแพ้กระเพาะกระเพาะทำมันนะ
อืม แม่นอ่ะ โอ้ยนะ
พอแล้วแม่เฒ่า
อืม
แล้วเบิ่งในโกเดือก็จะกินจืดๆก็จะเว็บโลกกระเพาะ
อันนี้แล้วเนาะเขาจะต้มกินแต่ผักแต่หญ้าน้ำเชื่อมน้ำพี่ช่างเขาอยากกินอยู่
ก็จะได้ได้เฮ็ดเวียกหนักได้เนาะ
อืม
เข้าบ้านเฮาซ้ำนี่เตรียมอยากตายเลยได้
มีแต่ซิม
<laughs>
เข้าบ้านเฮา
ไม่เพื่อแต่ก็กินแต่เกลือน้ำปลา
มีแต่ซีมกับซีม
อืมอบเอาบ่
อืม
บ่ยากแต่ปิ้ง
ซีมก็บ่ได้กินบ่
มันมัน มันน่ะมันจะมันมันใหม่
ต้องนวดก่อนนิดหนึ่ง
ไก่อบ
หามเอ้ย หาม แม่บอกให้ล้างมือกินข้าว
อืมหันเด้นะหันเด้นะ เออได้ขาเดียว
ไปล้าง
ฮะ
ไปส่งเอาบ่
อืมให้ช่วงไปเถอะ เขาจะมีมือถือ
หมักแตงล้างโลดแม่ล้างหมักแตง
มา เดี๋ยวขาตักกินก่อนตั้งออกให้
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้า
ไก่
ดกเอาอย่าไปจอดใกล้หลายปิดหน้าเข้ามา
สไลด์ไป <laughs> โอ้ยแม่นบักหำ โอ้โอ้โอ้ยหันเด้นะหันเด้มันสิลงเองมันละเด้นะ
ไอ้นะ เอาไปลูก
อืมโอ้โอ้กึ่งไปจะกึ่งไป
ไอ้เหี้ยยังมันเครื่องมันหนึ่งมันก็หาย
บ่มันเจ็บทางในบ่จัก
มันก็เครื่องนะหาย
ยาก มีแต่ยาก ไม่ได้หมักแต่ยาก
โอ้นี่เนาะมีอยู่แนวซบเนี่ยนะ
มันที่เจ็บเนี่ยมันยาก
ของเนาะ
เราได้ไปนอนหลังๆกินบ่เนาะ
จ้า
เอาไว้นั่นหรือ เอาไว้หยัง ตักกิน
โอ้สองตีนปะนั่นไม่ใหญ่เงิงเนาะ พอแห้งแล้วแขนมันใหญ่เงิงสิออกบ่
<laughs> มันอย่างเงื้องมันอย่างเงื้องยันบ่แล้วยันบ่ได้แหนมันจะไปเตะเตะแขวหมออีพู้
ก็สิว่า
หาไปหยิบ
แล้ว
ฮะ
หมักนะ
ก็ตีนเนี่ยบ่หนูคู่น่ะ
แกงหวายพี่น้อง เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี